สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาจังหรีดเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาดูกันกับอาวุธปืนสองกระบอกนี้นะครับ กระบอกที่ท่านเห็นนะครับ กระบอกด้านซ้ายด้านล่างเนี่ยครับเป็น CZ Shadow ทู ขนาด เก้า มม ส่วนกระบอกด้านขวาเป็น CZ เก้าสิบเจ็ด บี ขนาด จุดสี่ห้า หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า สิบเอ็ด มม นั่นเองนะครับ ครับ รายละเอียดนะครับ Shadow ทู กระบอกนี้ก็เดิมๆนะครับ เปลี่ยนประกับกับเปลี่ยนปุ่มปลดแม็กให้เป็นสีเงิน แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นทุกอย่างเดิม ส่วน CZ เก้าสิบเจ็ด บี กระบอกนี้นะครับ ก็ปรับแต่งมาเกือบทั้งกระบอกนะครับ ศูนย์หน้า ศูนย์หลังนะครับ เปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็เจาะใส่รางด้านหน้าสำหรับติดอุปกรณ์นะครับ ค้างสไลด์ safe ก็เป็นของ CZ Shadow ไกตรงเป็นไกซิงเกิลประกับอลลอยสีเงินนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเปลี่ยนใหม่เป็นทองเหลืองนะครับ ปุ่มทองเหลือง นกสับก็เป็นนกสับเหลี่ยมของรุ่น ที เอส นะครับนะครับสำหรับกระบอกสองกระบอกนี้นะครับ รายละเอียดอ่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบมิติด้านต่างๆ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับอ่ะโอเคครับ มาดูรายละเอียดเทียบกันดูนะครับลำกล้องนะครับลำกล้องนี่ถึงท้ายรังเพลิงนะครับ ความยาวก็สูสีกันนะครับ แต่จริงๆแล้ว CZ เก้าสิบเจ็ด บี นะครับ ตัวนี้ตัวด้านขวานะครับลำกล้องเขาจะ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ส่วน Shadow ทู เนี่ย สี่จุดแปด ถึง สี่จุดเก้า นิ้วประมาณนะครับ สี่จุดแปดเก้า นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับ เกือบเกือบห้า แต่อันนี้จะสั้นกว่านิดนึงนะครับนะครับ แต่ว่าโดยขนาดเขาส่วนด้านด้านขวานะครับ CZ เก้าสิบเจ็ด จะใช้สันขัดกรด้านบนนะครับ ด้านบนหลังลำกล้องกับลำเลื่อน ลักษณะเดียวกับพวกปืนซิกหรือว่าปืนก๊อกนะครับนะครับ แต่ตัว Shadow หรือว่า CZ เจ็ดสิบห้า บี Shadow ก็คือจะใช้ระบบเดียวกับ เจ็ดสิบห้า ดั้งเดิมนะครับ เป็นสันขัดกรเหมือนพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ สองร่องขัดกรนะครับ แต่ก็ลดท้ายลงเช่นเดียวกันนะครับ เก้าสิบเจ็ด บี จะมีตัวบอกกระสุนนะครับ ปุ่มว่าถ้ามีกระสุนในรังเพลิง ปุ่มตัวนี้ก็จะยกขึ้นมา Shadow ทู ไม่มีนะครับ ส่วนศูนย์หลังก็ตัวนี้ปรับเปลี่ยนมาแล้วครับ ใช้ของ เอส ที ไอ ปรับได้นะครับ สี่ทิศทาง Shadow ทู นี่ก็ปรับได้สูงต่ำนะครับ สูงต่ำแต่ว่าซ้ายขวาก็ใช้ในลักษณะของการคลายน็อตแล้วก็ปรับเคาะเอานะครับ นกสับ นกสับ Shadow ทู ตัวเดิมนะครับ ส่วน เก้าสิบเจ็ด บี นี่เป็นนกเหลี่ยมของ ที เอส นะครับ ลักษณะแตกต่างกันนิดหน่อย นะครับอ่าคราวนี้ ค้างสไลด์ นะครับค้างสไลด์อันนี้จะเป็น เก้าสิบเจ็ด นี้จะเปลี่ยนมาเป็นของ Shadow วันนะครับ Shadow ทู ตัวเดิมแล้วก็อันนี้ safe บางของ Shadow ทู นะครับ ส่วน safe กว้างก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอันนี้ safe เป็นของ Shadow วันเช่นเดียวกันแต่ว่าทำการ แต่งเพิ่มมานะครับให้มันหนา นะครับให้มันไม่กัดนิ้วแล้วก็ทำการ ปลดนะครับ ปลดและเข้า safe ได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าด้ามเขากว้างกว่านะครับเวลาจับเนี่ยครับจะทำให้บริหารกลไกได้ ดีกว่านะครับด้าม ด้ามของ Shadow ทู ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ทั่วไปแต่ของ เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ย จะกว้างกว่านิดหน่อยนะครับจะกว้างกว่านะครับหมายถึงจาก หน้าด้ามถึงหลังด้ามนะครับ หน้าด้ามถึงหลังด้ามเนี่ย เก้าสิบเจ็ด บี จะมีความกว้างกว้างกว่านะครับ นะครับอ่ะคราวนี้มาดู ด้านขวานะครับด้านขวา Shadow ทู จะมี safe ด้านขวา เก้าสิบเจ็ด บี ไม่มีนะครับ safe ด้านขวานะครับส่วนรางตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปก่อนแล้วว่าเจาะเพิ่มนะครับเจาะเพิ่ม ใช้น็อตยึดสองตัวนะครับเอาไว้ติดอุปกรณ์แต่ Shadow ทู เขาก็จะมีรางมาเลยแต่ว่ามีแค่ล็อกเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น Shadow วันเขารู้สึกจะมีสามล็อกนะครับแต่นี้เมื่อ เก้าสิบเจ็ด บี เราติดมันก็จะมีหลายล็อกให้เราเลือกปรับระดับได้นะครับ ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าตัว เก้าสิบเจ็ด บี ก็จะใช้ของ Shadow วันนะครับ อันนี้ของ Shadow ทู เขาจะสูงกว่าเห็นไหมครับสูงกว่าแล้วก็บากร่องมาตื้นกว่านิดหน่อย ส่วน Shadow วันนี่จะเปิดเปิดร่องได้เยอะกว่านะครับ ปุ่มขึ้นสไลด์ช่วยขึ้นสไลด์ด้านหน้าการลื่นด้านหน้านะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับของ เก้าสิบเจ็ด บี จะเป็นลายที่ทีกว่านะครับผมมองว่ามันไม่กัดมือนะครับเวลาเราจับขึ้นแต่ของ Shadow ทู นี่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกัดมือนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราใช้จนชินแล้วมันก็ไม่มีปัญหาครับ ความหนานะครับ Shadow ทู หนากว่า เล็กน้อยนะครับ สไลด์หนากว่า นะครับแต่พื้นที่สำหรับจับขึ้นสไลด์ นะครับ เก้าสิบเจ็ด บี จะมีเยอะกว่า ว่า Shadow ทู เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่า Shadow วันพอสมควรแล้วแต่ถ้าเทียบกับ เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ยขนาดจุดสี่ห้า เก้าสิบเจ็ด บี จะมีพื้นที่ ให้จับนะครับหรือใช้นิ้วในการคีบขึ้นลำได้เยอะกว่านะครับ ครับด้ามเขาก็ประมาณนี้นะครับ ความกว้างของโครงด้ามเนี่ย สูสีกันนะครับ แต่ว่า Shadow ทู ที่มองดูก็คือประกับเขาจะหนากว่า เก้าสิบเจ็ด บี ประกับจะบางกว่าเล็กน้อยนะครับ นะครับในส่วนของสไลด์สไลด์ Shadow ทู หนากว่า นิดนึงโครงด้านบนก็จะหนากว่าเพราะว่า เก้าสิบเจ็ด บี เห็นไหมครับโครงเขาจะเรียบเสมอกันเลยครับจากด้ามขึ้นมาถึงด้านบน แต่ Shadow ทู เนี่ย จะมายกขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้จะหนาขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็เลยทำให้ Shadow ทู หนากว่าเพื่อจะรองรับสไลด์ที่มันหนากว่านะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับในการยิงระบบ ไอ พี เอส ซี ยิงกีฬานะครับทำให้มีน้ำหนักเดี๋ยวมาดูแม็กนะครับแม็กเปล่าครับก่อนหน้านี้ปืนเคลียร์มาแล้วนะครับอันนี้แม็กของ Shadow ทู เป็นชุบนิกเกิลนะครับ อันนี้แม็กของ เก้าสิบเจ็ด บี ก็ใช้งานมาพอสมควร อ่า Shadow ทู บรรจุได้ สิบเจ็ด นัด ส้นแม็กอีก สอง นัดเป็น สิบเก้า นัด ส่วน เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันแม็กพอๆกันนะครับ แต่ของเขาเป็นลูกจุดสี่ห้า แล้วไม่ได้เรียงสองแถวเหมือนพวกพารานะครับ อ่า เหมือนพวกตระกูลพาราออสแนนของแคนาดานะครับ ก็เป็นการเรียงแบบเหลื่อมนะครับ ทำให้บรรจุได้แค่ สิบ นัด ส้นแม็กก็ไม่บวกนะครับ ความยาวก็จะนะครับสูสีกัน อันนี้มีส้นเพิ่มออกมาก็จะนิดหนึ่ง ความหนานะครับ เทียบกันดูเนี่ย ความหนาเท่ากันเลยนะครับ แม็ก ครับ ความหนาเท่ากันเลยนะครับ ในส่วนของตัวแม็ก เนื่องจากโครงด้ามเขาพอๆกัน แต่ว่ากระสุนของ เก้า มม เนี่ยเขาจะเรียงคู่ลงมานะครับ เรียงคู่เป็นสองแถว ส่วนจุดสี่ห้าเนี่ยจะเรียงแบบเหลื่อมกันนะครับ เหลื่อมกันทำให้มันบรรจุได้น้อยกว่าหน่อยนะครับ นะครับ อ่านี้ลองเอาแม็กแม็กลองใส่สลับกันดูนะครับ เอาแม็กเก้า มม นะครับ Shadow ทู ใส่ใน CZ เก้าเจ็ด ซ้ายความหนาเท่าพอๆกันนะครับ แต่ว่าจะคอนในลักษณะด้านหน้าด้านหลัง เพราะว่าแม็กเขาแคบกว่านะครับ หน้าแม็กถึงเนี่ยครับ ด้านหน้าถึงด้านหลังจะแคบกว่า เพราะว่าความยาวกระสุนเขาสั้นกว่านะครับ สั้นกว่าจุดสี่ห้านิดนึงในการออกแบบนะครับ จุดสี่ห้าหัวถึงท้ายจานกระสุนจะยาวกว่า เมื่อเอาแม็กจุดสี่ห้ามาใส่ในเก้ามมครับ ยัดไม่เข้านะครับ เพราะมันตึงมันติดนะครับ มันกว้างกว่ากัน โอเคนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูคร่าวๆกันนะครับ ว่าปืนสองรุ่นสองกระบอกเนี่ยมองเผินๆนะครับ อาจจะคิดว่าเหมือนกันเป็นรุ่นเดียวกัน ถ้าใครมองถ้าไม่ดูพิจารณาในรายละเอียดนะครับ เพราะว่า CZ เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ยถ้าเดิมๆเนี่ยก็คือส่วนมากมันเป็นประกับไม้รูปทรงมันไม่ได้เป็นแบบออกแนวนี้นะครับ มันจะดูแบบค่อนข้างจะโบราณออกคลาสสิกหน่อย แต่พอมาปรับแต่งแล้วตัวเนี้ยจะเหมือนกับ Shadow ทู เลยนะครับ และหลายคนที่เห็นกระบอกนี้เผินๆหรือว่าที่เห็นผมเคยเอาไปลงยิงแข่งมา ก็อาจจะสอบถามหรือคิดว่าเอ้ยเป็น Shadow ทู หรือเปล่าแวบแรกนะครับ ที่ปืนยังอยู่ในซองนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าใจว่าเป็น Shadow ทู พอเห็นผมยิงไปแล้วเห็นรูบนกระสุนบนเป้าพวก ไอ ดี พี เอ เนี่ยจะบอกเฮ้ย เอ้าทำไมรูมันใหญ่จังเลย เก้า มม แต่จริงๆแล้วเป็นจุดสี่ห้านะครับ ลงใน Division ซี ดี พี นะครับ นะครับ ซี ดี พี ก็ของกีฬา ไอ ดี พี เอ นะครับ ตรงนี้นะครับตามกฎ ส่วนกระบอกนี้นะพวก Shadow ทู เนี่ยเขาก็จะใช้ยิงในระบบของอ่าพวกกีฬา ไอ พี เอส ซี นะครับ นะครับ ในพวก Division อ่า Production อ่าหรือ Standard อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่แน่ไม่แน่แค่แน่ใจใน Division เท่าไหร่นะครับ ของ ไอ พี เอส ซี ส่วนมากผมจะยิง ไอ ดี พี เอ แล้วก็พวก เอส ดี พี นะครับ ไอ พี เอส ซี เนี่ยก็ต้องเป็นผู้รู้เขาอธิบายทีนึงต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วครับ แล้วก็ถ้ากระบอกนี้นะครับ ถ้าไปลงใน Division ของอ่า เอช ดี พี หรือว่า ไอ ดี พี เอ เนี่ยก็จะเป็นพวกปืนที่ว่าน้ำหนักมันเกินนะครับ น้ำหนักเกินที่มีขนาดใหญ่เกินก็จะเป็นพวก Special Division นะครับ หรือว่า เอส พี ดี ของกีฬา ไอ ดี พี เอ นะครับ พวกนี้ก็จะไม่ไม่แยกคลาสนะครับ ก็จะ สำหรับ ไอ ดี พี เอ ก็จะรวมรวมคลาสไปเลยสำหรับประเภทนี้นะครับ Division เอส พี ดี นะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับกระบอกนี้ ปืนเปล่าเนี่ยอยู่ประมาณโลสามขีดกว่าๆแต่ว่า เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ยน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ประมาณโลหนึ่งขีดนะครับ ก็จะเบากันประมาณสองขีดเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับสำหรับปืนสองรุ่นสองกระบอกนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเช่นเคยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ